อันนี้เป็นในส่วนของน้ำจิ้มนะทุกคน ข้างในก็จะมีกระเทียมสับ พริกสับ มีต้นหอมผักชี แล้วก็มีน้ำมันงา แล้วก็ <laughs> ใส่ผงเสน่ห์ไปด้วยนะคะ ผงชูรส
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> มาค่ะทุกคนมากินหัวกวางกันค่ะ หรือฮอทพอทหมาล่านะคะ วันนี้แอมเลิกเรียนช้านะทุกคนเลิกเรียนก็เกือบจะหกโมงแล้ว เรานึกขึ้นได้อยากกินหัวกวางก็เลยไปซื้อไปตลาด <laughs> ไม่ค่อยมีผักอะไรแต่แต่ก็ได้สิ่งที่อยากกินมานะทุกคน
那再放点菜进去啊。
ฟังมา อันนี้ตีนไก่ต้มเปื่อยแล้วนะทุกคน
豆皮。
今天我们很晚去那个买菜了，
对。
有有些店都关了。
千层肚要不要放一点？
嗯
千层肚要不要放一点？
嗯嗯
对。
ผ้าขี้ริ้วนะคะทุกคน อุ้ย
千层肚。
千层肚
对。
对，
嗯。
<laughs> 千层肚，
千层肚。
千层肚，那你刚刚说什么肚啊？
你说的千，你跟着我说千层肚，我说对。
<laughs> 我没听清楚。我看这个，
看一下，鸡脚可以吃吗？
我我是这个了，是吗？
哦，肥肠。
อืมน้ำจิ้ม ใส่น้ำมันงาหอมๆนะคะทุกคน น้ำมันงาทุกคนช่วยช่วยช่วยลดความร้อนนะเขาเรียกอะไรช่วยดับร้อนเหรอแต่ว่าอันนี้มันร้อนๆใช่ไหมเอามาใส่อย่างเงี้ยน้ำมันงามันก็จะช่วยลดความร้อนได้ระดับนึงแต่ก็ยังร้อนอยู่นะอันนี้ไส้หมูนะทุกคน อันนี้ไปซื้อแบบสำเร็จมาแล้วเขาก็เลยหั่นสเล็กเลยทำไมอ่ะ
多一点嘛。
哪里多一点？它一根一根的吗？
你还得加一个啊。
想一下是不是还是很黏呐？
好吃，因为煮了很久了，
嗯
是吧？
嗯。
ใช่ไหม
吃吧，你吃吧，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 吃吧。
นี่ไงอยากกินอะไรก็ซื้อมาใส่นะทุกคน
嗯。
อืมมันๆเหนียวๆนะอืม
这火锅料用用了一包吗？嗯。
一点点。อร่อยอะไส้หมู น่าจะเป็นไส้แก่มันนะทุกคนไม่ไม่ไม่ใช่ไส้อ่อน
听着非常多非常。
嗯，好吃的。
嗯。
<laughs> หิวนะรีบกินไปหน่อย真的好吃。
嗯。
เมื่อกี้น้ำซุปมันแอมปรุงเครื่องเพิ่มไปนิดนึงนะทุกคน ใส่พวกน้ำมันหอยแล้วก็ซีอิ๊วดำเกลือนิดหน่อยนะ แล้วก็ผงเสน่ห์ <laughs> ผงชูรสนะผงเสน่ห์ ใครลองก็ติดใจ
<clears throat> 这里面的东西全部都可以吃了。
啊，热。嗯。
嗯，这个蒜
软了吗？
很软啊，
是吧？
吃个蒜。
嗯，กระเทียม กระเทียมจีนทุกคนอืม我把火关小点，好，不要想吃了，先放
现在放吧，
ฟักทองนะทุกคน
少放一点吧，先。
อืมชอบกินฟักทองนะอุ้ย
慢点。
อืม
对了对了，
我想喜欢吃
你要到时候你吃那么多这些菜，你也吃不完了。
เลยกลัวกินไม่หมดนะ กินไม่หมดก็เสียดายอุตส่าห์ทำอืม
嗯，汤慢点。
อืม 上面都肿了，
为什么？
热啊，胃烫
哪里啊？这上面啊？
อ่า
嗯，
โอ้ยร้อนมากเลยทุกคน
喝点水嘛，喝喝点这个。你喝点这个嘛？你喝那个吗？喝吧。
อืมมีแอมกินนมช็อกโกแลตอนุญาตใช้มือนะคะทุกคน
这儿还有狗酱。
用手了我啊，宝贝。
可以，如果你觉得这儿能拿，用手也可以。
啥病啊？味道怎么样？
好吃。那这个你不问我第一次吃吗？ <laughs>
不，这不是你的意思是。如果是泰国菜，你是的意思。
这个千层肚也好辣，这儿
อืม
啊，
ขอบคุณค่ะ
不吃豆皮吗？
แผ่นเต้าหู้เต้าหู้แผ่นเต้าหู้ผี
嗯。
ผิวหนังของเต้าหู้อะ จะแปลยังไงเดี๋ยวอืม
嗯。
ฉัน我有喝汤吗？
嗯，可以喝，筷子。可以喝，如果你觉得，如果你觉得喝汤开心，可以喝；如果觉得更开心，你可以拿手直接在里面拿。
ซาปิงแอมถามว่ากินน้ำซุปได้ไหมนะทุกคน แต่ว่าคนที่นี่เขาไม่กินน้ำซุปกัน
鸭肠
ไส้เป็ด
塞北。
อืม อร่อยนะทุกคนมันๆ ใครที่ชอบกินฮอตพอตอะลองหาซื้อมาทำลองหาซื้อมาใส่นะ อร่อย ไส้เป็ด คนที่นี่เขาจะแบบเอาพวกเนื้อพวกอะไรอย่างเงี้ยกินก่อนแล้วก็ค่อยกินผักทีหลังนะทุกคน ไปกินที่ร้านเหมือนกันเขาจะแบบเขาจะใส่พวกเนื้อพวกอะไรเงี้ยก่อน ให้เรากินเนื้อกินอะไรก่อนแล้วก็ พอกินเนื้อกินอะไรเสร็จแล้วก็ใส่ผักทีหลัง ไม่เหมือนบ้านเราเนาะมาถึงก็ใส่ผักเลยอะไรเงี้ย
丸子也放点去吧，
อืม
丸子
放吗？
会煮很久
放一点，
啊，
放一点。
放一点，放两个丸子，
ลูกชิ้น ลูกชิ้น
放两个嘛。
อืม
行，汤刚刚汤在这儿是吧？
嗯嗯，还有。อยากกินหลายวันแล้วนะ我很多天想吃它了。
肥肠吗？ <clears throat> 你想吃的不是这样的肥肠吧？
还有这样的肥肠吗？但是做出来不一样是吧？
吃吧，吃吧，我刚吃。
ต้องตุ๋นให้นานหน่อยนะทุกคนมันเหนียว
鼻子脏不脏？
อืม
鼻子。
อืมตรงนี้เอามาผักไว้ก่อนร้อน两个，三个，
喝吧，
要不要？
不要不要。
ที่นี่两三天เอ้ยที่นี่สองสามวันมานี้ฝนตกนะทุกคน ที่ไทยฝนตกไหมคะ อากาศเริ่มเย็นแล้วแต่ก็ยังแบบไม่ถึงกับหนาวมากนะทุกคน ยังใส่อะไรแบบอย่างนี้ได้อยู่ที่เนี่ย อืม อืมกระเทียมจีนอร่อยมากเลยนะทุกคน มันใหญ่เนาะ แล้วมันไม่ได้มีแบบกลิ่นที่แรงเหมือนบ้านเราเนาะ อืม เลือดเป็ด
鸭血。
เลือดเป็ด เฮ้ยร้อนนะร้อนนะร้อนนะ
够不够？
อืม
鸭血。
ก็เลือดเป็ดนุ่มๆนะคะทุกคนอืม
带，
สมะ
海带。现在我把我的口水吹到上面去。
你是不这样吗？
对呀。来，可以可以。
嗯
再拍一个大概吗？
嗯，你说这个不说这个。嗯。
二度，来喝个，喝个。
งั้นวันนี้แอมกับพี่เลยก็พอแค่นี้นะคะ ถ้าใครมีโอกาสมาเที่ยวที่มณฑลชื่อชวนจังหวัดเฉิงตูก็ลองกินหัวกวางดูนะทุกคน หรือไม่ก็ลองกินไอเนี่ยอะไรนะไหดีเหลาเหรอที่ไทยอ่ะ อร่อยนะคะ งั้นวันนี้ก็แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย
拜拜。
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย。